จอยซ์TK 11 ปีแห่งอิสรภาพ เปิดชีวิตในเรือนจำ อย่าชวนทำอะไรให้กลับไปที่เดิม ออกมาแชร์ประสบการณ์ ที่ไม่ขอกลับไปสัมผัสอีกสำหรับจอยซ์ กรภัสสร รัตนเมธานนท์หรือจอยซ์TK นักร้องวงไทรอัมคิงดอมกับการใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ จนวันนี้ได้รับอิสรภาพมากกว่า 11 ปีแล้ว โดยจอยซ์TK เผยว่า คนที่เป็นอิสระมากๆ ไม่เคยอยู่ในกรอบในกฎอะไร จะเป็นคนที่ปรับตัวยากที่สุด สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผลของการกระทำที่แม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เรื่องที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอกับคนทุกแบบ เพราะเป็นกับดักแห่งวัย ยุคสมัยมันมีตลอดเวลา คนมีความโลภความรัก ความอยาก ความสนุก ถึงเวลาจะโทษใครก็โทษใครไม่ลง กว่าที่ใครสักคนจะคิดได้ล้วนต้องใช้เวลาของตัวเอง การใช้ชีวิตแบบไม่มีจุดหมายปลายทางในสถานการณ์นั้น สักวันจะตกผลึกได้เอง ระหว่างทางหาหนังสืออ่านสักเล่ม และจะค้นพบว่ามิตรแท้คือใจเรากับหนังสือดีๆสักเล่ม จากนั้นจอยซ์TK ยังได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ขอบคุณหนังสือทุกเล่ม ที่ทำให้กาลครั้งนั้นมันผ่านมาได้แฮชแท็กวันนี้มีเรื่องเข้ามาในหัวเลย อยากเขียนขึ้นมาเฉยๆ ตอนนั้นอ่านแฮชแท็กเก็บเจ้าหนูสู้ชีวิตสนุกมากร้องไห้ รหัสลับดาวินชี ตื่นเต้นระทึกใจสุดแฮชแท็กพระคัมภีร์ไบเบิลก็สนุกทำให้มีแนวทางบางมุมในการดำเนินชีวิต และอื่นๆอีกหลายเล่ม หนังสือทุกเล่มคือสนุก มีทั้งหัวเราะและร้องไห้ด้วยกัน จริงๆ เรื่องพวกนี้มันผ่านมานาน และต้องการ move on แล้ว จนกระทั่งมีบางอย่างมาแตะให้ต้องระบายใจออกมา ถ้าข้อความนี้ไปรบกวนใคร ต้องขออภัยและ unfollow กันได้เลยนะ ใครไม่ get ข้ามได้เลย ขอระบายแป๊บเดียวเดี๋ยวหาย #J36624 #จอยเขียนเอง #11 ปีแห่งอิสรภาพ ใครก็อย่าชวนไปทำอะไรให้กลับไปที่เดิม ขอขอบคุณภาพจอยซ์TK ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ